ครั้งใหญ่ของภูมิภาค ครั้งสำคัญของไทย ซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม กำลังจะเริ่มขึ้น เจ้าภาพปีนี้คือประเทศไทย จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แข่งขันกันมากกว่า ห้าสิบ ชนิดกีฬา จาก สิบเอ็ด ประเทศในอาเซียน โดยมี สาม จังหวัดเจ้าภาพหลัก นั่นก็คือ กรุงเทพ ชลบุรี และสงขลา สนามราชมังกีฬาสถานเป็นหัวใจหลักของพิธีเปิดและพิธีปิด ส่วนทางด้านชลบุรี รับบทเป็นเจ้าภาพกีฬาทางน้ำและเอ็กซ์ตรีม ส่วนจังหวัดสงขลาจะมีสนามติณสูลานนท์ศูนย์กลางฟุตบอลชาย และอีกหลายสนามทั่วประเทศ เตรียมเปิดรับความยิ่งใหญ่ของซีเกม ซีเกมไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่มันคือพลังแห่งมิตรภาพ ความสามัคคี และความภาคภูมิใจของภูมิภาคเราสำหรับคนไทย นี่คือโอกาสแสดงศักยภาพในบ้านของเราเอง เตรียมตัวให้พร้อม ร่วมส่งเสียงเชียร์ให้ดังก้องไปทั่วทั้งอาเซียน ให้โลกรู้ว่าพลังของคนไทยยิ่งใหญ่ไม่แพ้ชาติใดในโลก มาเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยในซีเกม สองพันยี่สิบห้า นี้ กดติดตามไว้ แล้วเราจะมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันนะครับ